เวลาที่เรามากัมพูชาหรือว่าเราเห็นธงชาติกัมพูชา จะเห็นสถานที่หนึ่งอยู่ในธงชาติกัมพูชา เขาบอกว่านั่นคืออังกอร์วัดเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของกัมพูชาอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มถึงแล้วไฮไลท์ที่สุดของทริปนี้ครับคุณผู้ชมครับที่น็อตอยากจะพาคุณผู้ชมมาชม รวมไปถึงน็อตเองก็อยากจะมาชมมากๆเลย นี่คือนครวัดหรือว่าอังกอร์วัดนั่นเองนะครับผมคือเราเห็นมาตลอดอะเวลาที่เรามากัมพูชา หรือว่าเราเห็นธงชาติกัมพูชา จะเห็นสถานที่หนึ่งอยู่ในธงชาติกัมพูชา เขาบอกว่านั่นคืออังกอร์วัดเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของกัมพูชาอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมถามว่าทำไมคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวคนทั่วโลกถึงจะต้องมาที่นี่ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ถามว่ามองจากตรงนี้เนี่ยมหัศจรรย์ขนาดไหน คือก่อนหน้านี้เราดูมาแล้วว่าเออปราสาทแต่ละปราสาทมีความยิ่งใหญ่อะไรยังไงกันบ้าง นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้ว แต่เนี่ยใหญ่กว่านั้นอีกมากมายคุณผู้ชม และที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับศาสนสถานของศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนี่ก็คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์นี่คุณผู้ชมเราก็จะเห็นเป็นนางอัปสราครับผมหรือว่าจริงๆแล้วคือบางตำราเนี่ยก็บอกว่า เธอเนี่ยเป็นเทพ บางตำราก็บอกว่าเป็นนางฟ้า เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นนางอัปสราครับผมซึ่งตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับมีแบบนางอัปสรากำลังยิ้มอยู่ครับนี่คือนางอัปสรานะครับผมที่พันกว่ารูปที่เราเคยเห็นกันนะครับผมก็คือจริงๆแล้วแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่นั่นเป็นเรื่องของทรงผม แต่ความพิเศษของอันนี้ก็คือนี่ ยิ้มเห็นฟันอยู่รูปเดียวเลยยิ้มนี้ อังกอร์วัดครับถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองคุณผู้ชมครับสร้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นี่คือส่วนของด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้สิ่งที่เรามองเห็นอยู่นะครับเราจะเห็นระเบียงคดทางด้านตรงนี้ของน็อตนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรามายณะหรือว่ารามเกียรติ์ส่วนด้านนู้นนี่อันนั้นเกี่ยวกับเรื่องของภารตะนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเดินเข้าไปด้านในก่อนแล้วกันและเดี๋ยวค่อยๆอธิบายความสวยงามทีละจุดครับ นี่คือยอดของปราสาทครับที่เวลาเราถ่ายรูปแล้วเราเห็นว่าเป็นยอดห้ายอดนี่แหละหนึ่งในนั้นนะครับผมแล้วตอนนี้เวลาที่เรามาเวลาจริงเลยนะคือสี่โมงยี่สิบนาทีแสงกำลังลงแล้วเขาก็บอกว่าปราสาทที่เรามองไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีทองคือในสายตาผมตอนนี้มันก็เริ่มทองแล้วแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยจะต้องทองกว่าผมแน่นอนครับ วิธีการขึ้นมาบนยอดของปราสาทตรงนี้นะครับผมก็คือ เออจริงๆแล้วถ้าเป็นชุดของการแต่งกายเนี่ยก็คือห้ามใส่แบบเสื้อก้งเสื้อกล้ามก็คือต้องแต่งตัวให้สุภาพ แล้วเขาก็จำกัดจำนวนก็คือต้องประมาณ หนึ่งร้อย คนที่อยู่บนยอดปราสาทนี้เท่านั้น ถ้าเกินปั๊บไม่ได้เลย เพราะว่ามีผลต่อเรื่องของน้ำหนักนะครับ ส่วนพอขึ้นมาเขาบอกว่าสามารถไปดูตามมุมต่างๆได้ นี่คือด้านบนของยอดปราสาทด้านบนของปราสาทอังกอร์วัดนะครับผมเราก็จะเห็นยอดต่างๆ ที่เมื่อกี้เราเห็นจากด้านล่างมีทั้งหมด ห้า ยอด อันนี้คือน่าจะเป็นยอดที่เราเห็นแบบตรงกลางมากที่สุดนะครับผมความสวยงามก็สวยงามมากอะเพราะว่าแดดตอนนี้กำลังลงพอดี มันก็จะแบบโดดเด่นขึ้นมานะครับมีการแกะสลักทั้งนูนต่ำนูนสูง ผสมกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เห็นเป็นยอดเป็นถึงด้านบนปึ๊บซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวจีน ชาวต่างชาติ ทุกคนก็มาถ่ายรูปกันบริเวณจุดนี้เนี่ยแหละครับผม